มดข่าวพาเพลินสวัสดีค่ะ รับฟังข่าวสดๆกับมดข่าวพาเพลินนะคะทุกคน เบลล่ายอมรับแล้วค่ะ ไปวัดเดียวกับกองทัพจริง เรียกว่ายังคงเป็นที่จับตามองไม่น้อยนะคะสำหรับนางเอกสาวสุดฮอตเบลล่ารานีแคมเปญ หลังจากอดีตหวานใจอย่างเวียร์ ศุกลวัฒน์คณารศสละโสดเข้าพิธีแต่งงานกับสาวนอกวงการไปเมื่อกลางเดือนกรกฎาคมที่ผ่านมา ทำเอาหลายคนเป็นห่วงความรู้สึกของนางเอกคนดังนะคะ อีกทั้งยังมีการจับโยงการเคลื่อนไหวต่างๆของเจ้าตัว แถมยังมีประเด็นว่าเบลล่าไม่รับงานอีเวนต์แม้ว่าเสนอค่าตัวสูงเพราะว่าไม่อยากจะตอบเรื่องราวดราม่าต่างๆค่ะ ล่าสุดนะคะมีโอกาสได้เจอเบลล่าในงานรอบกาล่าพรีเมียมภาพยนตร์บุพเพสันนิวาสสองซึ่งคว้าตัวมาอัปเดตและถามถึงเรื่องราวทั้งหมดนะคะ พูดถึงการแชร์คลิปที่เบลล่าร้องเพลงทั้งเพลงเก่าแล้วก็เพลงผู้สาวขาเลาะแล้วก็มีการจับโยงกับข่าวด้วยค่ะ ซึ่งเพลงผู้สาวขาเลาะร้องในอีเวนต์ต่างๆนะคะ บอกว่าเขา request อยากได้เพลงสนุกๆซึ่งเพลงในสต็อกก็มีไม่กี่เพลงแล้วก็เพลงนี้ไม่ติดลิขสิทธิ์ด้วยค่ะ เมื่อถามว่ามีเครียดไหมเพราะว่าหลายคนรู้สึกว่าไทม์ไลน์ไม่ตรงกับเรื่องราวที่ผ่านมาในอดีต ขอขอบคุณทุกคนนะคะเบลเองมีความสุขดีกับปัจจุบันค่ะ หลายคนเป็นห่วงสภาพจิตใจเรา ก็ได้รับกำลังใจจากทุกคนขอขอบคุณมากนะคะสำหรับเบลคิดว่าทุกคนคงมีวิธีการดำเนินชีวิตที่ไม่เหมือนกัน แต่ว่าสำหรับเบลรู้สึกว่าเรื่องทั้งหมดไม่ใช่นัยยะสำคัญกับเบลอีกแล้วค่ะ เบลอยากอยู่กับปัจจุบันของเบลมากกว่าแล้วก็อยากจะมีความสุขในการใช้ชีวิตดีกว่าค่ะ ล่าสุดมีคนจับโยงว่าไปทำบุญกับกองทัพนะคะซึ่งช่วงวันพระที่ผ่านมาเป็นวันหยุดยาวเบลเองไปทำบุญที่เขาใหญ่และพอเบลกลับมาลงรูปปกติและเป็นช่วงใกล้ๆกับที่น้องไปคือน้องไปทีหลังนะคะไม่ได้ไปพร้อมกันน้องเขาก็มาถามว่าไปทำบุญถวายเทียนที่ไหนดี เบลเองก็เลยแนะนำกับน้องไปค่ะ มุมมองความรักตอนนี้เราเป็นยังไงบ้างเบลมองว่าความรักเป็นเรื่องสวยงามนะคะถ้ามีความรักและเป็นกำลังใจที่ดีให้กับกันเป็นสิ่งดีๆรู้สึกว่าถ้ามีความรักดีมันก็ดีนะคะ ต้องไขว่คว้าไหมไม่ค่ะ ต้องอย่าไปหาต้องอย่าไปรู้สึกว่าอยากจะมีถ้าอยากมันยิ่งผลักออกไปค่ะหลายคนมองว่าทุกวันนี้เราเองหัวบันไดไม่แห้งเลยไหนไหนน้องอิงร้องเพลงประกอบหนังบุพเพขอยืมคำน้องมานะคะว่าการนอนก็เป็นสิ่งสำคัญค่ะขอนอนก่อนค่ะเพราะว่าคิวแน่นมากๆเบลล่ายอมรับแล้วค่ะไปวัดเดียวกับกองทัพจริงนะคะขอขอบคุณข้อมูลจากสยามนิวค่ะ ถ้าเพื่อนๆชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์และกดกระดิ่งติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ช่องมดข่าวพาเพลินด้วยนะคะขอบคุณค่ะ